สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Julong Channel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Creature of Sonaria นั่นเอง ซึ่งมันก็เป็น map อะไรผมก็ไม่ค่อยรู้มากหรอกครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการเล่นแบบ first impression ครั้งแรกนะครับ ผมเห็นแบบทุกคนชอบดูกันมากเลยครับ ที่พี่ภูลังกาบอยเขาเล่นที่พี่พิมพ์เขาเล่นเนี่ยผมก็งงว่าเกมนี้มันสนุกยังไง แต่ว่าครั้งนี้ผมได้มาลองจับด้วยมือของผมเองนะครับ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
เพราะว่าดูหน้าจอสิครับ นี่เอาจริงผมเคยมาเล่นแล้วแหละครับ แต่ว่าผมก็เล่นไม่เป็นนะ แต่วันนี้ผมจะมาลองศึกษาแบบจริงจังนะครับ ก็คือกลายเป็นคลิปเล่นยังไงนั่นเอง โอเค งั้นเราไปดูกันเลยครับว่า first impression ของผมแล้วก็เกมนี้มันจะเป็นยังไง ไปดูกัน แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมก็เป็นตัวเริ่มต้นนะ มันชื่อว่า ลืมชื่อแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ซึ่งทำไมคอมันเอียงขนาดนี้ครับ อุ้ยคอหักเลย คือที่ผมมันบังคับแปลกๆ เพราะว่าผมเล่นใน PlayStation 5 นะครับ มันก็เลยแบบเล่นยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ นี่มันปุ่มนี้ใช้ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ R2 เป็นการจิกเหรอ อ๋อ โอเค อ๋อ เป็นการหลบนี่เอง อ๋อ หลบในโคลน แล้วมันทำอะไรได้อีกไหมอ๋อ เอ้ยเอ้ย บินได้ บินได้ อุ้ยอุ้ย คือซึ่งถ้าผมเล่นแบบไม่ถูกใจใครผมก็ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่านี้เป็นการเล่นครั้งแรกเนาะแบบจริงจัง ถ้าใครรู้วิธีการเล่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วไม่ก็มาขอร่วมคลิปด้วยก็ได้ เพราะว่าผมก็หาคนมาเล่นด้วยพอดีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อะไรเนี่ยเรามาที่ Swamp Hill เหรอ อ๋อ เหมือนด้านขวามือเรามีแบบบอกเรื่อง quest ที่เราต้องทำนะครับ Eat or drink 5 15 units for of food or water อ๋อเราต้องกินน้ำเหรอครับเนี่ยอ่ะกินก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เนื้อเหรอ ว่าแต่คนหายไปไหนกันหมดครับเนี่ย เหมือนเมื่อกี้ผมเหมือนกลายร่างหรือกลายพันธุ์มีหงอนขึ้น หรือมีหูขึ้นตรงหัวผมก็รู้เหมือนเป็นเขานะครับ โอ้ก็เอ้ยเหมือนเมื่อกี้ผมไปกินอะไรไม่รู้แล้วอยู่ดีมันก็งอกขึ้นมาครับ หรือมันงอกตามเวลานะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรู้แล้วครับ มันต้องดม อ๋อ มันดมแล้วมันก็จะบอกครับว่าน้ำหรือแบบอาหารที่เราต้องกินมันอยู่ตรงไหนบ้าง ผมวิ่งเป็นแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็โง่ตั้งนานว่านี่คืออะไรเนี่ยฮะอุ้ยผมกดอะไรมั้ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตัวผมเนี่ยมันดีดเกินไปไหมเนี่ยเดินเฉยๆ อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นการขุดโพรงสร้างเหรอเจ๋งใช้ได้อยู่น่าเล่นอยู่นะครับเกมนี้
2 hours later.
อีกทับ10นะครับ <laughs> เราก็จะได้เสร็จภารกิจไปอีกภารกิจหนึ่งแล้วนะครับไปทำให้เสร็จ อุ้ย อะไรคือ age 3/3 อะไรอะผมงงมากเลยเออช่างมันเถอะครับโอเคไม่เป็นไรเรากินอาหารต่อเนาะเหมือนเรายิ่งเราอายุขึ้นเยอะขึ้นแล้วเราแบบยิ่งกินเยอะขึ้นนะครับเนี่ยที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยเอ๊ะ Flower Curve ระหว่างมาผมลองสำรวจรอที่นี่ก่อนดีกว่าทุกคนครับผมเล่นมาได้สักพักผมก็มีหน้าจอนี้ขึ้นนะครับอ๋อเป็นการแนะนำให้เราไป3สายครับระหว่างสายแบบแข็งแกร่งสายแบบแนวสตันหรือแนวอะไรนี่แหละครับผมก็ไม่เคยเล่นนะผมก็เลยงงนิดนึงงั้นผมเอาตรงกลางกันนะ Become Gentle อุ้ย อุ้ย เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมตัวใหญ่ขึ้นอ๋อถ้าผมกด R1 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นการพ่นลมหายใจปรมาณูเหมือน Godzilla เลยเหรอ มันกว้างขนาดนี้ อุ้ย อุ้ยโครงกระดูกตัวอะไรวะตัวยังใหญ่ไปดูสิ โครงกระดูกตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ยผมเจอแล้วเจอผู้เล่นแล้วครับเดี๋ยวผมไปทักทายเขาดีกว่า Hello what's up what you do man Welcome to Thanos World เล่นแรงของผมอ่ะเอ้ยเพื่อนสวัสดีว่าไงสบายดีไหมเฮ้ยแต่หน้าตามันน่ากลัว
<laughs> Yeah, boy.
หนีดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า หนีดีกว่า
2,000 years later.
ดูหน้าจอ นี่มันอะไรครับเนี่ยเพิ่งเล่นเองโอ้รีไวได้ไหมเนี่ยรีไวเอาโอ้โห อย่าบอกว่าต้องมาซื้อเล่นใหม่ โอ้โห750โอ้ทุกคนครับแต่ระหว่างผมกำลังฟาร์มเวลใหม่ ตัวอะไรมันมาก็ไม่รู้อะโอ้โหสวยงามมาก ถ้าผมไปตีเขาเนี่ยผมโดนตีกับนัดเดียวจอดมั้งเนี่ยขอตามหน่อยแล้วกันนะครับผมเห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่แหละเมทูเซล่าพี่เอาเดินต่อสิผมไม่ทำอะไร พี่ขี้เหรอโมเดลเขาอาจจะไม่ได้ทำมาแบบสวยมากนะแต่ว่าผมคิดว่าความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟเนี่ยโอ้ยความครีเอทีฟเนี่ยเขาทำมาได้ดีมากเลยนะสำหรับเกม Creature of Sonaria นะครับนี่ดูสิเป็นเหมือนไดโนเสาร์บอนโตซอรัสนะครับแล้วก็มีต้นไม้งอกอยู่ข้างหลังนะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยพี่เขานอนแล้วสีเหมือนก้านกล้วยเลยนะสวยจัดเลยมาผมนอนด้วยครับพี่สร้างบราวน์เฉยเลย อุ้ยแปลงร่างใหม่แล้วเย่ พี่ผมนอนด้วยนะครับแล้วก็กดเลยดาว คนครับผมเพิ่งมาสังเกตนะครับเนี่ยว่ามันมีเกาะลอยฟ้าด้วย พื้นที่แห่งโซนาเรียเนี่ยมันเจ๋งจริงไหมเดี๋ยวเราจะลองบินไปดูกันนะครับ โอ้เฮ้ยตรงนี้ไม่น่ามีใครมายุ่งกับเราได้นะเนี่ยไปกินน้ำหน่อย คิโมจิไปลงไปข้างล่างกันต่อนะครับ อุ้ยอาหารงำ มัน pick up ได้ด้วยเหรออุ้ยทุกคนผม pick up อาหารได้โอเคดูแล้ววันนี้ทำอะไรดีเดลิเวอรี่อาหารถึงเกาะลอยฟ้าอาหารมาส่งแล้วครับวางลงเลยวางลงสิบอกให้วางเล่นเนี่ย PS5 เนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะ เอาวางได้ละเย่ไปเอาอาหารมาเพิ่ม
2 hours later.
อาหารเน่าครับ
อาหารเน่าครับ
ใช่ครับ ผมรู้เพิ่งรู้ว่าตัวเอง โอเค งั้นกินก่อนที่มันจะตกแล้วกันงำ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 อร่อยงำอิ่มแล้ว งั้นกินน้ำแทน โอเค เรียบร้อยได้แล้วโอ้ผมเปลี่ยนร่างแล้วนะเนี่ย ผมกลับมาเป็นร่างตอนที่ตัวเองกำลังเจริญรุ่งเรืองแล้วครับในที่สุดไออาหารเน่าพวกนี้ มานี่เลยมา ลูกเสือบอกว่าอาหารจะกินทิ้งขว้าง แต่นี่มัน Creature of Sonaria เพราะฉะนั้น ฟิว จ๋อม โซนนี้ก็สมควรกันแก่เวลานะครับสำหรับ Creature of Sonaria นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ First Impression ของผมในครั้งแรกเกมนี้ ซึ่งผมก็บอกเลยครับว่าผมมาเล่น Creature of Sonaria ไม่เก่งเลย ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ที่บางทีก็อาจจะทำให้หงุดหงิดมั่งเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกๆเนาะก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้Kaiju Universe ก็อาจจะแบบน่าเบื่อบ้างก็เลยลองมาเปลี่ยนแนวเป็นเล่น Creature of Sonaria ตามที่ภูลังคาบอลนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นการแบบสนับสนุนผมสำหรับทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้วิธีการเล่น Creature of Sonaria ก็สามารถคอมเมนต์ไม่ก็ทิ้งชื่อตัวเองใน Roblox นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งชื่อผมไว้ในใต้คอมเมนต์เหมือนกัน เผื่อทุกคนอยากจะ add มาเล่น Creature of Sonaria หรือ map อื่นๆด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้Julong Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ตอนนี้ สวัสดีครับ เปลี่ยนร่างก่อนไปครับ คนผิดได้ บ๊ายบาย
守るものがある。守るものがある。